โอ้ย
พี่ทิวครับผมเอากระเป๋าให้ครับ
แมงกวาง
เขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวอะไรครับ
เฮ้ย
กวางห้าเขาครับ
แมงกวางห้าเขาไหนขอดูดิน้องทิวเอาออกมาดูดิ
แมงกวางห้าเขา ทุกคนครับผมนี่ครับ
ไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นนะพูดตามตรงแมงกวางห้าเขานะครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับผม
มีใครเคยเห็นไหมคะ ถ้ายังไม่เคยเห็นเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับนี่แปลกมาก ที่บ้านเรามีแค่สองเขาเนาะอย่างนี้นะ
ใช่แล้วก็มีไอจิเขาเล็กๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ใครพร้อมดูแล้วกดหนึ่งมาครับใครพร้อมดูแล้วกดหนึ่งมานะ นี่อ่ะไม่รีรอ
โอ้ย
สุดยอดสวยมากสวยมาก
ว้า ว สวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวทิวบ้านเราจะเป็นตัวสีดำนะตรงเนี้ยจะเป็นสีดำแต่อันนี้คือสวย
สีดำ มาดูใกล้ครับ นี่นะครับบ้านเรานะครับจะเป็นตัวสีอย่างนี้หมดเลยทั้งปีกทั้งหัวนะครับนี่
อุ้ยสวยเนาะอันอันนี้ตัวเมียแน่เลยไม่มีเขา
สวยมากสวยมากอันนี้อันนี้ตัวเมียตัวเมียก็สีเหมือนกันเลยนะครับผม แค่ไม่มีเขานะฮะนี่โอ้โหห้าเขาครั้งแรกเลยนะเดี๋ยวเรามานับนะหนึ่งสองสามฝั่งนี้สี่นี่เขายาวห้า
โอ้โห
โอ้โห
ครั้งแรกเลยนะคือน้องจับมาให้เราเนาะเรามาเที่ยวที่จังหวัดน่านเนาะ
จังหวัดน่าน
แล้วน้องก็เป็นคนพื้นที่ก็คือจับมาให้พี่ทิว
มามาหนูมาหนูมางี้นี่เออ นี่
ปกติเขาขายตัวเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โอ
ไม่รู้
้
อันนี้อันนี้หาหาได้ง่ายๆไหมเถอะเนี่ยน้อง
หาง่ายไหมคะ
ไม่ครับ
หายากหายากโอ้โหอันนี้เอามาฝากพี่ทิวใช่ปะ
หายากด้วยนะ
เอามาให้ครับ
เอามาให้โอ้โหขอบคุณนะ
เอามาให้ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ
นี่ ห้าเขานะห้าเขาครั้งแรกนะครับใครเคยเห็นครั้งแรกพิมพ์มาครั้งแรกมานะนี่ ห้าเขานะครับ
เราจะเอากลับจังหวัดพิจิตรกัน
นี่อันนี้ตัวเมียตัวผู้ได้ทั้งตัวเมียตัวผู้เลยเพื่อเอาได้ไข่นะครับได้ไข่เอ
<laughs>
อดูนะฮะ สวยมากสวยมาก
สวยมากจริง
สวยมาก ตัวใหญ่ด้วยไม่ไม่ธรรมดานะเนาะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเกลือนะครับ บ่อเกลือนะ นี่
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายับายแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีคร บบ๊ายบาย